สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนัสรินสังมาสา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จากโรงเรียนอนุบาลเมืองสตูล วันนี้จะมาทำขนมปะการังเฟนซีค่ะ ที่ต่อยอดมาจากขนมปะการังดั้งเดิม ขนมปะการังเป็นขนมพื้นบ้านของจังหวัดสตูล ที่นิยมทำในช่วงเทศกาลฮารีรายา และปัจจุบันนิยมทำเป็นขนมของฝากที่มีตลอดทั้งปี เชิญรับชมส่วนผสมได้เลยค่ะ ก็จะมีน้ำมัน 2 ถุง น้ำตาล 500 กรัม งาขาว 100 กรัม แป้งข้าวเหนียว 2 กิโล เกลือ 1 ช้อนชา น้ำกะทิ 2 กล่อง ดอกอัญชัน 1 ขีด ไข่ไก่ 10 ฟอง ใบเตย 10 ใบ และดอกกุหลาบ 10 ดอกค่ะ เชิญรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกตอกไข่ใส่กะละมังกับใบเตย เพื่อลดกลิ่นคาวของไข่ ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำตาล 500 กรัม ในกะละมังแล้วนวดน้ำตาลกับไข่ให้เข้ากัน ระหว่างรอก็ต้มดอกอัญชันกับน้ำเพื่อที่จะได้สีม่วงนำไปผสมกับแป้ง เมื่อไข่กับน้ำตาลเข้ากันแล้วก็ใส่แป้งลงไปเพื่อนวด หลังจากนั้นใส่น้ำกะทิและงาขาวนวดจนกว่าแป้งจะเซ็ตตัว เมื่อแป้งเซ็ตตัวแล้วก็ใส่สีจากใบเตย ดอกอัญชันและดอกกุหลาบลงไปในแป้ง นวดจนสีเข้ากัน พักแป้งไว้ 10 นาที หลังจากนั้นใส่แป้งลงพิมพ์เพื่อเตรียมการทอดค่ะ หมุนแป้งลงในกระทะเป็นวงกลม หลังจากนั้นรอจนขนมสุกและมีสีเหลืองจึงค่อยยกขึ้นไปพักไว้ พอขนมเย็นแล้วนำใส่ในบรรจุภัณฑ์เพื่อเตรียมขายต่อไปค่ะ